หน่อยก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆนะคะ ในเรื่องของการใช้น้ำค่ะ ควบคู่กับเครื่องชงที่เรามีอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆนะคะ ในเรื่องของการใช้น้ำค่ะ ควบคู่กับเครื่องชงที่เรามีอยู่นะคะ ควรเลือกน้ำแบบไหนมีค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็การใช้น้ำที่เป็นขวดนะคะ ควรใช้ยี่ห้อไหนได้บ้างนะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาบอกเนาะเดี๋ยวเราดูในกระดาษด้วย ซึ่งน้ำที่หน่อยมีเป็นตัวอย่างที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะคะ มีแค่แบบประมาณ 2-3 ตัวอย่างนะคะ ที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาตัวนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนเลยค่ะว่าน้ำที่เราใช้ได้เนี่ยค่ะ ควรมีค่าเท่าไหร่นะคะ ค่า TDS ค่ะในน้ำนะคะ ควรมีค่าที่เหมาะสมค่ะ ไม่เกิน 100 ppm นะคะ100 ppm ตัวนี้ค่ะเขาจะมีตัวความเป็นแร่ธาตุนะคะ ความเป็นกรดความเป็นด่างนะคะเนาะซึ่งมันเหมาะสมที่จะควรใช้กับเครื่องชงได้นะคะ ทีนี้ค่ะน้ำอะไรบ้างนะคะที่เราใช้ได้เนาะอย่างแรกเลยค่ะ น้ำดื่มทิพย์นะคะเขาก็จะมีค่าบอกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้สามารถย้อนกลับมาดูได้นะ ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งค่ะ เราเปลี่ยนน้ำมาปุ๊บเนี่ยเราควรไปหยิบยี่ห้อไหนมาใช้นะคะ น้ำ RO ค่ะ 7 ppm นะคะ แล้วน้ำดื่มคริสตัลค่ะคริสตัลนะคะ14 ppm นะคะ น้ำดื่ม 7-Eleven ค่ะ ฝาเขียวนะคะที่อยู่ในเซเว่นค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็น้ำดื่มสปริงเกิลค่ะ สปริงเกิลจะเป็นถังสีฟ้าๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าของเขาจะเป็นยี่ห้อสปริงเกิลนะคะ หรือตามรูปตัวนี้เลยเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นน้ำดื่มช้างก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้อยู่กับที่ร้านนะคะ ของเราก็จะมีแบบคนส่งให้ด้วยนะ ใครมีน้ำดื่มสปริงเกิลหรือว่าน้ำดื่มช้างนะคะ ที่เขามีบริการขนส่งให้อยู่แล้ว อันนี้ก็สะดวกสบายค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนน้ำที่ไม่ควรใช้นะคะ ก็คือน้ำดื่มเนสเล่ค่ะนะคะ เราสามารถนำไว้กินได้นะ ไว้ดื่มได้นะคะ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับการที่เราจะต้องมาชงกับเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำดื่มสิงห์ค่ะ ปกติหน่อยจะกินน้ำดื่มสิงห์เนี่ยก็จะมีรสชาติแบบหวานๆอยู่นะคะ หรือว่ากลิ่นอยู่ด้วยนะคะ หน่อยลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำถังสีขาวแบบนี้ค่ะ น้ำถังขาวแบบนี้ที่เราใช้กันอยู่ตามบ้านค่ะ ไม่ควรนำมาใช้กับเครื่องกาแฟนะคะ เพราะว่าแบบนี้ค่ะ ระบบกรองเขายังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็วัดมาแล้วปุ๊บมีคราบตะกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ สามารถที่จะใช้ไว้ดื่มกินหรือว่าทำอย่างอื่นได้นะคะ แต่ไม่ควรใช้กับเครื่องกาแฟเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่ก็ตามแต่นะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือ ตู้หยอดเหรียญเวลาเราพกกระป๋องแบบนี้ค่ะไปปุ๊บไปหยอดเหรียญนะคะแบบนั้นก็ไม่เอานะคะเพราะว่าน้ำตู้หยอดเหรียญเนี่ยนึกถึงเวลาที่เขาไปเปลี่ยนไส้กรองอะค่ะเขาไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนตอนไหนบ้างนะคะเขาเป็นน้ำกรองก็จริงค่ะแต่ไม่ทราบว่าเขาจะกรองเปลี่ยนตอนกี่เดือนนะคะหรือว่าลักษณะการที่เราไปกดเนี่ยค่ะอาจจะไปกดในช่วงของ6เดือนไปแล้วหรือว่าในช่วงของท้ายๆที่เขายังไม่ได้มาเปลี่ยนแบบนี้นะคะคราบตะกันมันก็จะมีการแบบหลงเหลือเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะทีนี้ค่ะเราควรเลือกน้ำที่เป็นขวดแบบนี้นะคะเราก็เลือกน้ำที่เราสามารถซื้อง่ายๆได้นะคะหน่อยก็จะแนะนำเป็นน้ำเซเว่นนะคะเพราะว่าเซเว่นค่ะก็อยู่ทุกที่อยู่แล้วเนาะอีกอย่างค่ะหาซื้อง่ายค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ก็คือหน่อยน้ำแนะนำเป็นน้ำแบบนี้ไว้ก่อนเลยเนาะทีนี้ค่ะพอมันมีคราบตะกันเยอะนะคะหรือว่ามีค่าต่างๆนะคะสูงเกินไปค่ะมันจะมีผลอย่างไรต่อเครื่องชงของเรานะคะหน่อยต้องบอกว่ามีผลกระทบมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่เลยค่ะที่ซื้อเครื่องไปปุ๊บเนี่ยมีปัญหาน้ำไม่ค่อยไหลค่ะการสตรีมนมไม่ค่อยแรงการทำงานไม่ไหลแบบโฟลว์เหมือนปกติที่ใหม่ๆที่เราเอาไปนะคะเป็นเพราะว่าการใช้น้ำเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะเพราะว่าสารของน้ำค่ะที่มีความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างมากเกินไปนะคะหรือว่ามีค่า ppm สูงเกินไปทำให้พวกนี้ค่ะเกิดคราบตะกรันค่ะหรือว่ามีความเค็มนะคะทำให้ไปเกาะติดกับนวงซีลีนอยด์ค่ะการสตรีมนมเนี่ยเขาจะมีการพ่นในน้ำออกมาเนาะแต่ว่าตัวที่ก้านพ่นนะคะเขาจะต้องมียางโอลิงของก้านสตรีมนมด้วยนะคะตัวนี้ค่ะเกิดคราบตะกรันไปติดเกาะได้นะคะทำให้การทำงานของระบบในเครื่องของชงกาแฟเนี่ยค่ะมันทำงานผิดปกติหรือทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมนั่นเองค่ะทีนี้ค่ะก็พอมีค่าพวกนี้ค่ะสูงมากเกินไปค่ะหนึ่งเลยค่ะคือเรื่องของคราบตะกันเนาะที่หน่อยจะพูดถึงนะคะแล้วก็ข้อที่2เลยค่ะนั่นก็คือสารปนเปื้อนนะคะสารปนเปื้อนนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสถานที่ของแหล่งที่น้ำของที่มาด้วยนะคะสมมุตินะเราไม่ได้ใช้ถังน้ำแบบนี้แล้วนะคะหรือว่าเราไม่ได้ไปซื้อน้ำที่ในเซเว่นแล้วนะคะเราก็อาจจะไป ติดเครื่องกรองน้ำค่ะทีนี้เครื่องกรองน้ำนะคะต้องมีความเหมาะสมกับการกรองน้ำออกมาด้วยนะคะเพื่อที่จะมาใช้กับเครื่องชงกาแฟค่ะเพราะว่าเครื่องกรองหรือว่าน้ำแต่ละที่นะคะมันไม่เหมาะสมเนาะเพราะว่าน้ำแต่ละที่ค่ะมีความเป็นกรดมีความเป็นด่างค่ะสารปนเปื้อนค่อนข้างเยอะหรือว่ามีแร่ธาตุความเป็นหินปูนนะคะเยอะนะคะทำให้รสชาติสีกลิ่นค่ะเยอะตามมาด้วยทีนี้พอเยอะตามมาด้วยค่ะระบบประปาหรือว่าระบบน้ำที่เขาต้องใช้เนี่ยค่ะเขาต้องมีการฆ่าเชื้ออยู่ด้วยมีการใช้คลอรีนที่เยอะขึ้นค่ะนะคะหรือว่าฤดูกาลต่างๆค่ะทำให้น้ำหรือรสชาติพวกนี้ค่ะเขาเปลี่ยนไปได้นะคะทีนี้เราจะทำยังไงดีก็ต้องมาหาเครื่องกรองน้ำค่ะเครื่องกรองน้ำแบบไหนที่เหมาะสำหรับสภาพพื้นที่นั้นๆด้วยนะคะต้องมาวัดค่าด้วยค่ะว่าตัวเนี้ยต้องไม่เกิน 100 ppm นะคะ ก็ลองหาดูนะคะ หรือว่าต้องศึกษาเยอะๆค่ะ ใน Google เขาก็จะมีบอกอยู่นะคะ ว่าเครื่องชงแบบไหนค่ะ เหมาะสำหรับการใช้นะคะ ที่สำหรับเอามาชงกับเครื่องชงกาแฟเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำที่ไม่โอเคอะค่ะ ก็จะมีการกัดกร่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ การกดกร่อนเนี่ยค่ะ มันจะไปทำยังไงนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะ คล้ายๆกับคราบตะกันนะคะ การกัดกร่อนเนี่ยพอมาเข้าสู่เครื่องชงกาแฟเรานะคะ มันก็จะมีความแบบกัดกร่อนนะคะ หรือว่าการใช้งานของเครื่องชงของเราอะค่ะ ไม่ยืด มีการระยะการใช้งานสั้นลงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเขตหนึ่งค่ะ ว่าทำไม 2 ปีเรา maintenance แล้วนะคะ หรือว่า 3 ปีเอ๊ะเราต้องส่งซ่อมแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแก้ไขปัญหานี้เลยค่ะ เราก็ควรที่ดูค่าของน้ำของเราด้วยนะคะ สมมุตินะ หน่อยบอกว่าไม่เกิน 100 ppm นะคะ แต่ว่าเราใช้น้ำอยู่ที่ประมาณสัก 90 ppm อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างสูงนะ เราก็จะต้องมีการล้างคราบตะกันของหม้อต้มนะคะ เกิดขึ้นค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบค่า ppm น้อยค่ะ ก็อาจจะยืดระยะการเวลาการใช้งานของเครื่องชงไปได้อีกเยอะเลยนะคะเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรสชาติน้ำค่ะ ปกติค่ะเราใช้น้ำเพื่อที่จะในการชงกาแฟเนาะทีนี้ค่ะพอเราใช้น้ำที่เขาค่อนข้างแบบมีคราบตะกันสูงนะคะ มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างสูงนะคะ จะทำให้รสชาติพวกนี้ค่ะเปลี่ยนไปค่ะ ทีนี้รสชาติพวกนี้มันเปลี่ยนไปได้ยังไง ก็เพราะว่าความเป็นกรดความเป็นด่างนะคะ เขาจะมีรสชาติที่ต่างกันเนาะแล้วก็แร่ธาตุบางตัวนะคะ ก็มีรสชาติที่ต่างกันค่ะ สมมตินะแร่ธาตุอีกตัวเนี้ยเขามีความเค็มที่ค่อนข้างสูงค่ะ ทีนี้น้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยมีแร่ธาตุตัวนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะทำให้รสชาติสถานที่นานาค่ะ มีความเค็มเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้รสชาติของกาแฟของเราค่ะ มีรสชาติที่ผิดเพี้ยนไปได้นะคะ กลิ่นก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลเช่นกันค่ะที่เราชงกาแฟออกมาทำไมถึงไม่อร่อยทำไมพอมาอยู่ที่ร้านเราเอ๊ะทำไมอร่อยนะคะ ก็สาเหตุมาจากการใช้น้ำด้วยเช่นกัน ทีนี้ค่ะ การใช้น้ำของเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามีคราบตะกรันเยอะมีความเป็นกรดพวกนี้นะคะเยอะนะคะ ก็จะมีผลต่อการสกัดช็อตกาแฟของเราด้วยค่ะ เพราะว่าเครื่องชงของเรานะคะ มีการดึงน้ำเข้าเป็นเกจแรงดันนะคะพอมันเป็นเกจแรงดันปุ๊บพวกนี้ค่ะ มีคราบตะกันเข้ามาเยอะนะคะ หรือว่ามีการแบบใช้น้ำที่เป็นสารปนเปื้อนแบบนี้ค่ะเยอะนะคะ การดึงเขาเข้ามาค่ะ1ครั้งค่ะ ด้วยแรงดันที่ค่อนข้างสูงมากๆเลย มันจะทำให้ตัวนี้ฟุ้งขึ้นมาได้นะคะคราบตะกันเนาะอันนี้ก็จะมีผลต่อเอสเปรสโซ่ช็อตของเราด้วยนะคะ หรือว่าการสกัดน้ำกาแฟของเราโดยตรงมากๆเลยนะคะเนาะถ้าเกิดว่า มันมีผลต่อเกจแรงดันแบบนี้ค่ะเราใช้เครื่องชงที่ไม่มีแรงดันได้ไหมคะอันนี้ต้องตอบก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คิดถึงในเรื่องของรสชาติค่ะเราสามารถทำกินเองอยู่กับบ้านได้ค่ะใช้ระบบเครื่องเล็กๆก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีร้านอยู่ค่ะยังไงมันก็จะต้องมีแรงดันอยู่แล้วเนาะทีนี้แรงดันพวกนี้ค่ะมันจะช่วยให้การสกัดช็อตกาแฟของเราเนี่ยจะยิ่งเข้มข้นขึ้นนั่นเองค่ะมีผลต่อรสชาติด้วยเช่นเดิมนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการใช้น้ำค่ะเห็นไหมคะว่าสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำไม่เหมาะสมนะคะใช้น้ำในสภาพที่เขามีความเป็นกรดมากเกินไปหรือด่างมากเกินไปนะคะมีผลต่อตัวเครื่องชงด้วยค่ะมีผลต่อรสชาติด้วยนะคะมีผลต่อน้ำกาแฟของเราค่ะที่ออกมาให้มีรสชาติเปลี่ยนนะคะหรือกลิ่นที่เปลี่ยนไปเนาะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็หวังว่าทุกคนก็พอจะนึกภาพออกนะคะว่าการใช้น้ำสำคัญยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครใช้น้ำที่ผิดอยู่ค่ะเปลี่ยนเลยนะคะเพื่อเครื่องชงของเรานะคะเพื่อรสชาติกาแฟของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าตรงไหนนะคะหน่อยก็ขออภัยมาด้วยเนาะมันเป็นการอธิบายในเรื่องของการใช้น้ำแบบพอเข้าใจนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอะไรนะคะหรือว่า อยากให้หน่อยมาแชร์เรื่องอะไรนะคะความรู้ดีๆแบบนี้อีกค่ะสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ